สวัสดีครับพี่วี
สวัสดีครับผม
ครับผมวันนี้เอาเท่าไหร่นะพี่
พี่ไปส่งแค่บางบัว
<laughs> โอเค
เอาฮะเอาฮะเอาฮะ
เอาครับเอาครับเอาฮาไปส่งน้องๆไปส่งน้องๆครับผมนี่
วันนี้ไปส่งจริง
ครับผม บ่ายมีทำงานเนาะบ่ายขายของ
ๆโอเค
โอเค
ไม่รู้จะแข่งขนาดนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวตลอดสาย
แต่ว่ารู้พี่เบียร์พอไปกลางทางแล้วกลับไม่ได้
ซูมก็ต้องซูมไปใกล้ๆนะ
ซื้อมาปีกว่าสองปี
อ่าโอเค
สองนาทีครับสองนาที
สองนาทีนะครับสองนาทีนะครับ อันนี้เท่าไหร่ครับพี่ เท่าไหร่
สี่สอง
ไม่ได้สิ
กดนาฬิกาเตรียมกดนาฬิกาได้นะ
เพื่อพี่ต้อมเลยนะเนี่ยเขาจะถ่ายรูปสีชมพูเนี่ย
อะไรครับผมเดี๋ยวนะนะ
มามามาพี่ตีรันมาถ่ายรูปหน่อย
เอามามาทิติรันมาทิติรันโอ้โห ทิติรัน
พี่โก้ แล้วไม่พาไปด้วยอ่ะ ไม่พากันไปด้วยอ่ะ
เราวาเลนไทน์
เตรียมตัวนะครับ ดูหน้าร้อยไมล์แรกก่อนนะครับร้อยไมล์แรกนะฮะ
ไม่ร้อยครับ
พูดได้ก่อนร้อยไมล์เรื่องจริงไม่รู้
ร้อยไมล์แรกนะฮะ ไปครับเริ่มแล้วครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ กดนาฬิกาพร้อม ไป ขอบคุณครับ โทษนะ
ร้อยไมล์ร้อยไมล์
ไปเลยไปเลยร้อยไมล์ไปเลย
คุณหนุนงาน
เลยครับไปเลยครับ ครับผม โอเค อันนี้ ซี พี ที่ ยี่สิบห้า กิโล ซี พี โหลดอาหารนะครับ ทุกคนก็ กำลัง ทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อย
พี่ฝากเราด้วยสายทางไกลพี่ขอ ฝ่ายความเร็วก็พอ
อันนี้ปตทอะไรเนี่ยครับ เอกชัยอะไรสักอย่าง เอกชัยบางบอน
นี่ออกไปไม่มีโลกไม่มีร่มเงาเลยเนี่ย
อ๋อ ร้อน มันร้อน
ไม่ได้ ในร้อย
ถามจริงยังไหวอยู่แต่ว่าไม่ค่อยซ้อมก็เลยแบบว่า
ใช่ไหม
ทรมาน
ใช่ใช่ตะคริวตะคริวก็จะมา
มันวิ่งมันไม่สนุกแล้วมันทรมานร่างกายตัวเอง
ใช่ไหมพอก็ยังที่พอปีนี้ก็ยังได้ไง
เออ มันทรมานร่างกายตัวเอง
ทุกวันซ้อมเท่าไหร่คะห้าโลค่ะ
ครับผม
สองห้าโลนี่เบียร์ไม่ได้วิ่งเลยโคตรขี้เกียจเลยแล้วยิ่งมาดูซีรีส์ด้วยนะโอ้โห
ตอนนี้ทุกคนพร้อมไหมนะครับ พร้อมสู่ความทรมาน พร้อมสู่ความทรมานครับ
กินมิสเตอร์โดนัทไหมน่ากินมากเลยไอ้เรื่อง
โอ้ไม่ไหวจุก
นู่นหันไปดูก่อนหันไปดูก่อน
โอ้ยยังยังเด็กไปเอาอาจารย์ตูนเร็ว
เร่งเรา
อาจารย์ของพี่ตุ้มของไม่เอา พร้อมครับวัยรุ่นมหาชัย
ไปค่ะไปค่ะอาดีไปแล้ว
ไปครับ ไปวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่นโอเค กดนากานะครับ กดนากากดนากา นี่ทีม support ทีม support ทีม support นะฮะ <laughs> มุ่งหน้าสู่มหาชัยครับอีกประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสองโล จบมหาชัยก็จะได้ประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสามโลครับ หลังจากนั้นก็จะมี บางส่วนที่จะกลับจะกลับก่อน แล้วก็ที่เหลือก็ ไปต่อ ร้อยโลที่เพชรบุรี แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบหก โล ที่ ชะอำ แล้วก็สองร้อยโลที่หัวหินครับ มัน เอาครับตามต่อ วันนี้อยู่ที่วงเวียนมหาชัยนะครับ ใกล้จะออกตัวสำหรับคนที่จะไปต่อร้อย และชะอำ หัวหินนะครับ
บ๊ายบายอ่ะสู้ชีวิตต่อไป เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเจอกันเจอกันใช่ไหม
โอเค อันนี้ก็จะมีบางส่วนที่ จบแค่นี้ก็ก็หลายคนอยู่ จบแค่ระยะ สี่สิบสอง ก็หลายคนนะครับ ไปครับไปหาพี่ หาพี่ศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะต่อนะ เดี๋ยวจะมีพี่จอยอยู่มาละ อ่าพี่จอยมาละ นั่นแหละเดี๋ยวไปด้วยกันนั่นแหละครับอ่ะโอเคไปสู้เจอกันเพชรบุรี โอเค นี่พี่จอยเอาไปแล้วเหรอเอาเลยเหรอ อ๋อโอเค อ่าอ่า โอเคนะครับพี่จอยเจอกัน ต่อนี้ก็สุดยอดแล้ว ร้อยสิบสี่โลครับ สุดยอด ตอนนี้ไม่มีอาการอะไรแล้วนะ ไม่มีอาการอะไรแล้วนะ
เมื่อย
หมอเมื่อย เดินเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมให้ให้เขาเห็นหน่อย ให้ทีมนำเห็นหน่อยว่าเราพร้อมละ พร้อมตามละ
ร้อยนี่ได้ระยะ
ตีหนึ่งห้าสิบห้า ระยะเจ็ดสิบหกกิโล อีกยี่สิบสี่กิโล ตอนนี้ระยะที่เก้าสิบสาม บางคนก็เก้าสิบสี่แล้วนะครับ เดินยาวๆครับ เส้นบางตะบูน ครบร้อยตรงไหนก็โบกรถตรงนั้น
นี่คือ ผู้ประสบภัยแดด ในรูทชะอำครับเหลือสี่ผู้รอดชีวิต ตอนนี้ ท่านผู้ชมสังเกต
นี่ก็มีจบแค่นี้
เห็นแดดไหมครับ
สี่ห้าคนที่มีปุด้วย
โอเค นี่คือแดดและนี่คือที่หลบภัยของผู้ประสบภัย ขอบคุณ